มานั่งเกะกะขวางทางทำไมที่นี่
ขนาดขอทานยังไม่เว้นเลย
คุณยังมีความเป็นคนอยู่ไหม
ฉันทำได้มากกว่านี้อีกถ้าคุณอ่ะยังไม่หยุดพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้
เธอได้ลงหน้าหนึ่งแน่
สู่รู้เรื่องไม่เข้าเรื่อง
เฮ้ยคุณทำอะไรอ่ะ
ไปนั่งที่อื่นเลยนะไปเลย ไหน
เป็นผู้หญิงอะไรวะนิสัยเสียชอบรังแกคนอื่นขนาดขอทานยังไม่เว้นเลย
ผมไม่ทำอะไรให้คุณทำไมคุณถึงรังแกผมแบบนี้ นี่คุณยังมีความเป็นคนอยู่ไหมทำร้ายร่างกายผมขนาดนี้ แบบนี้มันเกินไปแล้วนะ
อยากได้ขวดมากใช่ไหม อยากได้ก็มาเอาสิ
นี่คุณเกินไปแล้วนะ
อยากได้ก็มาเอาสิ
ผู้หญิงอะไรวะเลวได้ใจจริงๆชอบทำตัวเป็นอันธพาลที่บ้านไม่สั่งสอนหรือไง ฉันจะเอาคลิปนี้ไปแฉคนแบบเธอไม่สมควรมีที่ยืนในสังคมหรอก รับรองเลยนะเธอได้ลงหน้าหนึ่งแน่
เอาเลยคุณเอาเลย หน้าตาก็ดีแต่จิตใจอะสกปรกที่สุดทำร้ายแม้กระทั่งขอทานแบบผม ขอให้คุณเนี่ยโดนแบบผมซะบ้าง
เก็บสิ
คนอะไรเนี่ยทำตัวทุเรศสุดๆเลย
โห นี่แสงดูไว้นะ ด่าเขาอะนิสัยไม่ดี เขาอาจจะทำดีกับทุกคนเพื่อมาทำร้ายทีหลังก็ได้
ครับครับใช่ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนอ๋อนี่ฉันซื้อกาแฟมาฝากนายด้วยนะอ่ะ
อ๋อไม่ฉันกลัวท้องเสีย
อ้าว หัวหน้าคะนี่มันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมอยู่ๆทุกคนถึงเปลี่ยนไปแบบนี้ล่ะคะ
เธอก็ดูข่าวในสิ่งที่เธอทำดูสิ
ข่าวข่าวอะไรเหรอคะ ถึงว่าล่ะทำไมทุกคนถึงเปลี่ยนไปเข้าใจฉันผิดนี่เอง
เธออะเตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลยท่านประธานอะรอพบเธออยู่
แต่หัวหน้าคะมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะฉันไม่ได้เป็นคนผิดสักหน่อยอะ
ฉันไม่รู้เธออะไปแก้ตัวกับท่านประธานเองแล้วกัน
โอ้โห ทั้งขาวทั้งเนียนจริง
เฮ้ยลุงทำอะไรอ่ะ
น้องสาว ไปส่งลุงที่บ้านได้ไหม พอดีว่าลุงเนี่ยเดินไม่ได้แขนขาไม่มีเรี่ยวมีแรงเลย
หนูไม่ว่างค่ะ
นะหนูนะ ถือว่าสงสารลุงแล้วกัน
นี่ มานั่งเกะกะขวางทางทำไมที่นี่ไปนั่งที่อื่นเลยนะลุก
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรนะ
เป็นผู้หญิงอะไรวะ นิสัยเสียชอบรังแกคนอื่นขนาดขอทานยังไม่เว้นเลย
อ๊บ ไม่เอานะ
ทุกคนครับมาทางนี้หน่อยนะครับมาดูผู้หญิงนิสัยไม่ดี คนแบบนี้ไม่สมควรมีที่ยืนในสังคมของเรานะครับ ฉันจะเอาคลิปนี้ไปแฉ รับรองเลยนะเธอได้ลงหน้าหนึ่งแน่ คนอะไรทุเรศ
ได้ได้ทำแบบนั้นแหละ <laughs> เธอเนี่ยหน้าตาก็ดีแต่จิตใจอ่ะสกปรกที่สุด ทำลายได้แม้กระทั่งขอทานแบบผม ขอให้คุณเนี่ยเจอแบบผมซะบ้าง
ฉันทำได้มากกว่านี้อีกถ้าคุณอ่ะยังไม่หยุดพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้ลองดูไหมล่ะ
เฮ้ยอย่าให้ฉันเจอแกอีกนะรู้รู้เรื่องไม่เข้าเรื่อง
มาสิคิดว่าฉันกลัวงั้นเหรอ ฉันว่าเรารีบไปทำงานกันเถอะนะส่วนเรื่องเมื่อกี้เนี่ยเธอไม่ต้องกลัวหรอกนะไม่มีใครเขารู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องอายนะ
ทำไมคุณถึงช่วยฉันล่ะคะ
เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันยังไงล่ะเราต้องช่วยกันปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองและเราเนี่ยยังทำงานที่เดียวกันอีกนะ ไม่เป็นไรนะ
คนนี้ไงที่มันทำร้ายขอทานอ่ะ
ถ่ายเก็บไว้ดีกว่าคนชั่วแบบนี้ต้องถ่ายเก็บไว้เยอะๆ
นี่อย่าถ่ายนะโอ๊ยหยุด
เดี๋ยวก่อน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หัวหน้าคะคือไอ้สองคนนี้เนี่ย
หยุดได้ละ เธอฟังนะ ท่านประธานอะไล่เธอออกเรียบร้อยละ เก็บข้าวของเธอแล้วออกไปจากที่นี่ซะ
ฮะไล่ฉันออกงั้นเหรอคะ
ใช่ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ จิตใจสกปรกและคับแคบแบบเนี้ย บริษัทของเราไม่เก็บไว้หรอกค่ะ เชิญทุกคนลงโทษตามอำเภอใจได้เลยนะคะ
เอาโยนเลย
หัวหน้าคะโอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยหยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะฉันบอกให้หยุด
ฉันบอกเธอได้แล้ว
นี่เธอมาช่วยฉันทำไมอ่ะเดี๋ยวก็โดนลูกหลงด้วยหรอก
ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนคะ ผู้หญิงคนนี้คือคนที่ช่วยฉันจากขอทานที่แอบถ่ายใต้กระโปรงฉันค่ะ ถ้าวันนั้นอ่ะ ฉันไม่เห็นแก่ตัว กลัวว่าตัวเองจะอาย พี่เขาก็คงไม่ถูกสังคมประณามแบบนี้หรอก
อย่ามาโกหกน้ำหน้าอย่างเธอนี่นะจะโดนลวนลาม ดูสิหน้ามันมีแต่รอยปานอ่ะ
ฉันว่ามันน่ากลัวมากกว่าว่ะ
อ๋อหรือว่านี่จะเป็นแผนของพวกเธอสองคน <laughs> เร็วทั้งคู่
ใช่ฉันว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแน่นอนจัดการมันเลย
โอ๊ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่เธอเห็นไหมเธอไม่น่าเข้ามาช่วยฉันเลยอ่ะเธอโดนลูกหลงไปด้วยเลย
ได้ยังไงล่ะคะ คุณเป็นคนสอนฉันเองว่าผู้หญิงต้องช่วยผู้หญิงด้วยกัน และฉันกำลังใช้ความกล้าหาญเพื่อช่วยเหลือคนอื่นยังไงล่ะคะ
เธอเก่งมากเลยนะ
โดนแอบถ่ายขนาดนี้ ยังกล้ามาทำงานอีกนะ ถ้าเป็นพี่นะไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้ววะ
จริงด้วยพี่หน้ามีแต่รอยน่ากลัว
บอกว่าโดนแอบถ่ายพี่ดูแล้วไม่น่าจะใช่นะไปกลัวเขาถ่ายมากกว่า
พี่พี่ก็พูดแรงไปว่ะแต่มันก็จริงอ่ะ พี่พี่ดูรอยปานดิถ้าไปอยู่บนหน้าผากนะมีหวังเป็นเปาวุ้นจิ้นแน่เลย เป็นผมนะไม่กล้าออกจากบ้านหรอกเดี๋ยวคนอื่นเขากลัว เปิดศาล
เป็นผู้ชายแท้ๆแต่กลับมาดูถูกผู้หญิงแบบนี้เนี่ยนะไม่คิดว่าหน้าตัวเมียไหมนะ
ทำไมก็ฉันพูดเรื่องจริงอ่ะ
ถ้าพ่อแม่หรือญาติของพวกเธอเนี่ยมีปมด้อยแบบนี้บ้างอยากจะรู้จริงๆเลยว่ายังจะปากดีแบบนี้อยู่ไหม อ๋อ ถ้าฉันจำไม่ผิดเนี่ยแม่ของพวกนายสองคนก็เป็นเมียน้อยของเขานี่แบบนี้ไม่น่าอายไปกว่าหรอ
เออไม่พูดก็ได้วะ
ขอบคุณนะคะที่ทำให้ฉันมีความมั่นใจ ต่อไปฉันจะไม่ยอมให้ใครมารังแกฉันได้ง่ายๆอีกแล้วค่ะ
ดีแล้วล่ะอย่าเอาปมด้อยเนี่ยมาทำให้เราหมดความมั่นใจเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเนี่ยเลือกที่จะเป็นได้นะ